อย่างเราเรียนหนังสือตอนเด็กๆเราอาจจะท่อง ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ข้อสองห้ามลักขโมยแต่ว่าจริงๆถ้าเราไปดูหลักของแต่ละข้อเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าขณะนี้สังคมของเราที่มีปัญหามากมายเนี่ยมาจากจุดอ่อนที่ว่าเราไม่ได้ยึดถืออย่างแท้จริงครับอย่างศีลข้อแรกเนี่ย เราไม่พูดเรื่องการฆ่าสัตว์แต่เราพูดถึงการเบียดเบียน นะครับซึ่งกันและกัน
โบราณท่านก็บอกว่าการที่จะรักษาศีลห้าข้อได้เนี่ยไม่
ในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ยาวแต่ว่าการมีสติ แต่เราก็จะเห็นชัดเจนว่า
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีแนะนำให้คนไทย
ปัญหาเรา รู้สึกมากกว่าที่จะ
พึงรักษาศีลห้าข้อโดยอธิบายศีลแต่ละข้อให้ฟังอย่างละเอียด
ตั้งสติแล้วก็มาพิจารณาเรื่องก็คิดว่า จริงๆถ้าสมมุติว่า
ซึ่งจากเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มคนเสื้อแดงพบว่าแม้แต่ศีลข้อแรกคือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
วันนี้เนี่ยคนในสังคมเนี่ยครับเพราะว่าเอาแค่ข้อเดียวนะครับเรื่องการทุจริตเนี่ย เป็นอุปสรรคปัญหาเลยมีนโยบายมีมาตรการมีกฎ
คนไทยบางกลุ่มก็ยังไม่สามารถรักษาไว้ได้
โบราณท่านก็บอกว่าการที่จะรักษาศีลห้าข้อได้เนี่ย
โดยเฉพาะกรณีการเสียชีวิตของหกศพในวัดปทุมวนารามเขตอภัยทานกลางเมืองหลวงกลายเป็นเรื่องเศร้าในสังคมชาวพุทธที่ยังคงต้องคลายปมสังหารเพื่อหาผู้มารับผิดตามกฎหมายต่อไปแต่ในทางธรรมกรรมนี้ได้สำเร็จไปแล้วซึ่งตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตถือเป็นบาปทั้งผู้ฆ่าและผู้สั่งฆ่า
การฆ่าคนจะถือว่าบาปมากสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อหนึ่ง สัตว์นั้นมีชีวิต สองเราก็รู้อยู่แล้วว่าสัตว์นั้นมีชีวิต สามมีจิตคิดจะฆ่า สี่พยายามฆ่า ห้ามีคนตายตามความพยายามนั้น ถ้าครบทั้งห้าประการนี้ถือว่าเป็นบาปสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นคนสั่งฆ่าหรือเป็นคนที่ลงมือฆ่าก็บาปพอๆกัน เพราะอะไรก็เพราะว่า มีเจตนาประกอบทั้งคู่
ท่านววชิระเมธีกล่าวเพิ่มเติมว่าบาปจากการฆ่าคนจะส่งผลทั้งทางโลกและทางธรรมเริ่มตั้งแต่การถูกติติงจากคนในสังคมติดคุกและถูกประหารชีวิตขณะที่สภาพจิตใจของผู้สั่งฆ่าและผู้ลงมือฆ่าก็จะหม่นหมองครองเศร้าแม้ตายไปแล้วก็ต้องชดใช้กรรมไม่จบสิ้นฉะนั้นจึงอยากให้ชาวพุทธทุกคนตระหนักถึงผลจากการฆ่าคนเพื่อไม่ให้คิดสั่งการหรือลงมือฆ่าตลอดช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต
ฉะนั้นถ้าคุณเกิดมาแล้วเป็นคนเนี่ย ท่านบอกว่าให้ทำเป็นสังฆทานสิ
สอดคล้องกับบทความเรื่องท่าทีของชาวพุทธต่อการฆ่าของพระไพศาลวิสาโลจากเว็บไซต์วิสาโล ดอท โอ อาร์ จี ที่ระบุว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานศีลข้อหนึ่งให้ชาวพุทธสมาทานนั้นพระองค์ไม่ได้ตรัสแม้แต่น้อยว่าศีลข้อนี้อนุญาตให้ชาวพุทธฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้ในบางกรณีความหมายของศีลข้อนี้ตามพุทธบัญญัติคือจงละเว้นจากการฆ่าสัตว์ในทุกกรณีโดยไม่มีข้อยกเว้นพุทธศาสนานั้นไม่ยอมรับการฆ่าในทุกกรณีนอกจากการไม่ฆ่าด้วยตนเองแล้วการเกี่ยวข้องกับการฆ่าก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธพึงหลีกเลี่ยงและสังคมใดที่สนับสนุนการฆ่าโดยไม่คำนึงถึงหลักนิติธรรมและศีลธรรมสังคมนั้นย่อมหาความสุขสงบได้ยาก ในขณะที่พระครูศรีนนทวัฒน์เจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีพระนักเทศนักโทษประหารชีวิตเรือนจำบางขวางที่รับกิจนิมนต์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เปิดเผยว่าบาปจะติดตัวผู้ออกคำสั่งหรือผู้ทำการประหารชีวิตนักโทษหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการทำหน้าที่ของตัวเองตามที่ได้รับมอบหมายโดยหากปราศจากอคติและความรู้สึกอาฆาตแค้นก็จะไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน
ทุกคนที่มาที่ทำตามหน้าที่เนี่ยมีอคติหรือเปล่า อย่างกับบางทีไปเห็นคดี ข่มขืนเด็ก ไปสมน้ำหน้าหรือเปล่า มันไม่ได้ทำตามหน้าที่ จะเป็นคดีอะไรมาเหมือนเดิม เขาให้เรามาประหารก็คือประหาร จะด้วยรูปแบบอะไรก็ตาม เนี่ยบางคนไปเอาอารมณ์ส่วนตัวเข้าไปร่วมหรือเปล่า เพราะส่วนมากคนที่ เป็นนักโทษก็ดีคนที่เป็นคนประหารก็ดีเนี่ย ส่วนหนึ่งบางทีรู้จักกันมาก่อน เพราะมันอยู่ในคุกเดียวกัน มันอาจจะนั่นกันมาแต่คนที่เป็นนักโทษเนี่ยจะรู้ดี เพราะชื่อมันฝังหูอยู่ ว่าถ้าตายเนี่ยใครจะเป็นคนยิงเราใครจะเป็นคนฉีดยาเราเนี่ยมันจะรู้อยู่ เนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่อาฆาต ไม่พยาบาท มันก็จะไม่เป็นเวรเป็นกรรม กรรมเขาก็จะไม่มี
หลักทางธรรมกับหลักกฎหมายทางโลกที่มีการกำหนดโทษประหารชีวิตหรือให้สิทธิผู้มีอำนาจในการออกคำสั่งฆ่าผู้อื่นอาจดูขัดแย้งกันซึ่งเห็นได้จากเรื่องราวในนิทานชาดกหลายเรื่องโดยเฉพาะพระเจ้าสิบชาติที่มีหลายชาติเน้นถึงการแก้ไขความขัดแย้งการสู้รบด้วยปัญญาและไหวพริบของผู้มีกำลังและอำนาจ